กองละครซุปตาร์2550 เดินหน้าจิ้นจนหมอนขาดกันต่อในตอนที่ 6 ค่ะ ก่อนรับฟังฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ ให้สมกับการกลับมาของคู่ขวัญรุ่นเดอะเคนแอน งานนี้ เคนตั้งใจลงมือลงแรงทุกขั้นตอน รวมไปถึงหา location สวยๆ ใส่ในละครเพื่อคืนกำไรแก่ผู้ชมค่ะ และได้รับเสียงชื่นชมว่า production และมุมกล้อง สวยงามดีงามพระรามสี่สุดๆ และอีกหนึ่งไฮไลท์ เอาปากกามาวงห้ามพลาดอย่างแรง คือฉากปางอุ๋ง ที่เคนธีรเดชขอเนรมิตจำลองเซตว่าเป็นประเทศญี่ปุ่น ดำเนินเรื่องมาถึงซีนดราม่าที่กระชากอารมณ์ของเรื่องนี้ เป็นการงัด skill การดราม่าของเคนสาดอารมณ์ใส่กันไม่ยั้ง งานนี้นางเอกคู่ใจแอนทองประสมถึงกับเอ่ยปากว่า อยู่ในวงการมา 33 ปี เพิ่งเคยทำสิ่งนี้เป็นครั้งแรก เพราะผู้กำกับสายโหด มือสับเป็ด สั่งให้ทีมงานถ่ายทำกันท่ามกลางสถานการณ์จริง ฝนจริง ลมจริง เพื่อดึงอารมณ์นักแสดงออกมาเรียวเกินต้าน มันได้ feel เลย เข้าใจเลย ว่าคนอกหักเดินตากฝนแล้วมันดิ่งขนาดไหน แอนไม่อยากให้พลาดกับการเดินทางของตัวละครที่ดำเนินเรื่องมาถึงจุดกำเนิดความรักและการเลิกลา บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มาก เห็นความตั้งใจถ่ายทอดอารมณ์กันสุดพลังของเคนแอน ในละครซุปตาร์2550 บอกเลยว่าห้ามพลาด